น่าจะเป็นขาออกคนแรกของช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับก็เป็นเรนาโตเวียกานะครับก็ข่าวนี้นะครับรายงานโดยฟอเรนแพทเทนแบกนะครับจากโปรตุเกสนะครับสื่อจากโปรตุเกสนะครับก็ บอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงปากเปล่ากับเรนาโตเวียกาแล้วซึ่งตอนนี้ดอร์ทมุนด์นะกำลังพยายามหาข้อตกลงกับเชลซีสำหรับดีลยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับก็ตอนนี้เนี่ยนักเตะ ได้คุยแล้วนะครับแล้วก็ตอบตกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเท่ากับว่านัดที่ผ่านมานะครับใน FA ครับเนี่ยเป็นนัดสุดท้ายของเรนาโตเวียกานะครับก็ถือว่ารายละเอียดนะครับเรื่องของราคาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกที วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะไปนะครับเพียงแต่ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องมาคุยกับเชลซีเรื่องเงื่อนไขนะครับสัญญายืมหน่อยละกันนะครับนี่คือเรื่องของเรนาโตเวก้านะครับซึ่ง พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็โอ้โหหนักใจเลยนะสลับแบ็กซ้ายนะครับซึ่งโอเคเรารู้แน่ว่า มีกูกูเรย่าอยู่นะครับมีกูกูเรย่าเล่นได้อยู่ซึ่งถ้าสมมติว่ากูกูเรย่า เจ็บนะครับผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าใครจะมา แทนเรนาโตเวียก้าได้นะครับโอเครู้นะว่า เรนาโตเวียก้าเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่เล่นเก่งนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่เล่นได้สารพัดตำแหน่งนะครับเล่นแบ็กซ้ายได้เล่น invert ตรงกลางได้หรือว่าเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็ได้เหมือนกัน นะครับถ้าสมมติเราจะเอาลีเจมกลับดึงขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องมองใจให้ออกก่อนว่าเอนโซมาเรสกาเนี่ย พยายามที่จะอยากใช้ เบนชิเวลอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเบนชิเวลเนี่ยออกจากสารระบบทีมเราไปแล้วไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับซึ่งณจุดนี้แหละมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ จะเอากลับมาหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมก็อยากให้เอากลับมานะแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เข้าแผนการเล่นเนี่ย มันเสียหายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูกันอีกทีว่าสมมุติว่าเรนาโตเวก้านั้นออกจากทีมเราไปเนี่ยใครจะมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายมือ2แทน เรนาโตเวก้านะครับที่จะมาเล่นช่วยกับกูกูริยานะครับในฤดูกาลนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันนะครับ มาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของลีเจมส์นะครับเขาเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาลงสนามและช่วยให้เชลซีนั้น คว้าชัยชนะเหนือมอร์แคมในศึก FA ครับนะครับซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่ ลีเจมส์เนี่ยต้องการเห็นทีมของเรานะครับได้มีโอกาสลุ้นถ้วยนี้นะครับเป็นครั้งที่ 9 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งกัปตันทีมของเราเนี่ยเริ่มต้นเกมในชัยชนะเหนือทีมจากลีก2นะครับโดยเล่น ครึ่งหนึ่งนะครับ45 นาทีนะครับตามแผนหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงมานะครับรีซเจมส์นะครับบอกว่า มันเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับเรา เราเจอกับผลการแข่งขันที่ยากลำบากในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นการคว้าชัยชนะที่บ้านต่อหน้ากองเชียร์ของเราถือเป็นสิ่งที่น่าพอใจและหวังว่าเรานั้นจะสามารถต่อยอดจากสิ่งนี้ได้ FA ครับเป็นการแข่งขันที่พิเศษ มันมีทีมที่แข็งแกร่งมากมายในรายการนี้ แต่ก็ยังมีทีมจากลีกที่ต่ำกว่าที่สามารถสร้างปัญหาให้กับคุณได้ ผู้จัดการทีมทำให้เราเข้าใจชัดเจนก่อนเกมว่าเรานั้นต้องเตรียมตัวให้ถูกต้องและเข้าร่วมเกมด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง และเราก็ทำได้ตามนั้น แน่นอนว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์ FA ครับ ไม่ว่าเราจะเข้าร่วมการแข่งขันแบบไหน เราต้องการอยู่จนถึงที่สุดและเรื่องนี้ก็เหมือนกันที่นี่ ส่วนเชลซีนะครับก็จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งนะครับกับบอร์นมัธในลีกวันอังคารนะครับโดยเป็นการหมุนเวียนที่ รวดเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับทีมของเอนโซ มาเรสกาหรือว่าทีมของเรานั่นแหละนะครับตอนนี้เนี่ย เอนโซ มาเรสกานะครับว่าจะมี คิดว่าจะมีรีซเจมส์ลงสนามกับเชอร์รี่หรือไม่นั้นต้องรอดูก็คือเจอกับบอร์นมัธนั่นแหละแต่ตอนนี้เนี่ยเจมส์รู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาลงสนามและช่วยให้ทีมนั้นชนะในก้าวแรกที่ดี รีซเจมส์นะครับบอกว่า ผมดีใจที่ได้กลับมาลงสนาม และการเล่น 45 นาทีนั้นเป็นแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรก ผมไม่ได้ลงสนามมานานแล้ว และแน่นอนว่าผมอยากกลับไปช่วยทีมและเรารู้สึกว่านี่คือโอกาสที่ดีที่จะทำแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเกมที่ผ่านมานะครับใน FA เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่มันก็ต้องการแบบ เทมโปนะครับจังหวะฟุตบอลเพิ่มเติมกับเพื่อนร่วมทีมอีกนะครับบางครั้งบางจังหวะเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจมากมายขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับกับการกลับมาหลังจากที่เจ็บไปนานนะครับสำหรับรีซเจมส์นะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับกัปตันทีมของเรานะครับ มาดูที่โจอัลเฟลิกกันบ้างนะครับก็โจอัลเฟลิกนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าผมมาที่นี่เพื่อช่วยทีมนะครับนี่คือหัวข้อก็ โจอัลเฟลิกนะครับกล่าวถึงความสำคัญของการมีความอดทนนะครับในการเอาชนะคู่แข่งที่โอ้โหดื้อรั้นนะครับดื้อรนนะครับโจอัลเฟลิกนะครับบอกว่า แผนของเรา คือเล่นเกมนี้อย่างจริงจังเพราะบางคนอาจคิดว่าเกมนี้มันง่ายแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ง่าย เรามาเล่นด้วยความคิดที่จะชนะและยิงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จริงๆมันยากที่จะยิงประตูแรกแต่หลังจากนั้นมันง่ายขึ้นและเราก็ทำผลงานได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับทุกคนเพราะเราทำงานกันได้ดีนะครับโจอา ฟิลิกนะครับเกือบทำประตูได้หลายครั้งนะครับก่อนที่จะทำประตูที่4ในนาทีที่75ด้วยการยิงระยะถึง20หลานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยิงประตูที่2นะครับที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในเวลาเพียง120วินาที เมื่อรับบอลจากกรอบเขตโทษและยิงไปที่มุมขวาบนของประตู ฟิลิกนะครับต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่เมื่อเขานั้น ได้รับโอกาสลงเล่นในบอลถ้วยโจอา ฟิลิกเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีฟิลิกบอกว่า ผมพยายามสนุกกับทุกครั้งที่ได้ลงสนามไม่ว่าจะเป็น1นาที5นาทีหรือ90นาที วันนี้ผมเล่นครบ90นาทีและผมพอใจกับมันผมพยายามทำให้ดีที่สุดและช่วยทีม วิธีเดียวที่จะทำได้คือการทำงานหนักและเมื่อทีมต้องการผมผมจะอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยทีมนะครับโอ้โห ถือว่าเจ้าตัวนั้นเล่นดีมากๆนะสลับกับเกมที่เจอกับมอร์แคมนะครับโอเครู้แหละว่าอาจจะเป็นลีกวันแต่ด้วยทัศนคตินะครับหรือด้วยการมีส่วนร่วมกับทีมนะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเราต้องมองถึงฝีเท้าของเจ้าตัวด้วยที่อย่างน้อยมันก็เห็นได้ชัดเจนนะว่ากับลีกทู และเจ้าฟิลิกที่เล่นในลีกระดับสูงสุดเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนอันนี้คือแบบผมขอยอมรับเลยว่ามันต่างกันชัดเจนนะครับซึ่งผมก็เอาใจช่วยอยู่นะผมชอบนะโจอาฟิลิกนะครับสไตล์การเล่นกลางรุกนะครับเพียงแต่ว่ามัน ไปทับกับโคพาเมอร์นะครับซึ่งโคพาเมอร์ฟอร์มก็ดีดีอีกนะครับฟิลิกก็ต้องรอหาโอกาสละกันนะครับผมก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะผมชอบนะครับสำหรับตำแหน่งกลางรุกนะครับดูมันแบบ ได้บอลนะคือมีความทะมัดทะแมงนะครับมีความอันตรายทุกเมื่อนะครับเวลาเจ้าตัวนั้นได้บอลสำหรับจูอัลฟิลิกนะครับก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับฟิลิก ปิดท้ายกันที่นะครับการจับฉลากรอบที่4ของ FA Cup นะครับก็โอ้โหเมื่อคืน แมนยูเอาตายบายินดีเนี่ยโอ้โหมือกาวตัวเทพเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยทั้งเซฟในเกมหรือ เซฟจังหวะจุดโทษหรือเซฟจังหวะจุดโทษในช่วงที่แมนยูนั้นได้ยิงจุดโทษนอกเกมกับอาร์เซนอลนะครับแต่ในเกมก็มีจุดโทษนะบายินดีก็เซฟอีกหรือลูกเซฟธรรมดาก็ยังเซฟได้อีกเหนียวมากๆนะครับแมนยูชนะไปเมื่อวานนะครับซึ่งทำให้เชลซีนั้นจะไปเยือนบอร์นมัธจะไปเยือนไบรตันนะครับขออภัย เชลซีนะครับจะพบกับไบรตันนะครับที่สนามอาร์เม็กนะครับในรอบที่4ของ FA ครับ หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเราชนะมอร์แคมในสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ การจับฉลากเนี่ยพาเรามาพบกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างไบรตัน เกมนี้เนี่ยจะถูกจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์วันที่7กุมภาพันธ์นะครับเชลซีเนี่ยเคยคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้มาแล้ว8ครั้งในประวัติศาสตร์ โดยครั้งล่าสุดเนี่ย ที่ชนะนะคือปี 2018 นะครับเมื่อตอนนั้นเนี่ยเอเดนอาซานะครับยิงจุดโทษ นำนะครับทำให้เอาชนะแมนยูไปได้ที่สนามเวมบลีย์นะครับซึ่ง การจับฉลากทั้งหมดนะครับของ FA ครับนะครับแมนยูเนี่ยจะพบกับเลสเตอร์นะครับลีด พบกับมิลวอล ไบรตันพบกับเชลซีเพสตันหรือชาลตันนะครับจะพบกับ วีคอม เอ็กเซเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โคเวนทรีนะครับพบกับอิปสวิชทาวน์ แบล็กเบิร์นพบกับวูฟ แมตฟิลด์นะครับหรือวีแกนเนี่ยจะพบกับฟูแล่ม เบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับจะพบกับนิวคาสเซิลพรีมัสอาไกนะครับจะพบกับลิเวอร์พูลโอ้โหเจองานง่ายนะสำหรับลิเวอร์พูล เอเวอร์ตันจะเจอกับบอร์นมัธแอสตันวิลล่าจะพบกับท็อตแนมโอ้โหคู่นี้น่าดูนะครับเซาท์แฮมป์ตันหรือสวอนซีเนี่ย จะพบกับเบิร์นลีย์ เลตันโอเรียนหรือดาร์บี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับพบกับคริสตัลพาเลซส่วนสโต๊กซิตี้จะพบกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับนี่คือรายชื่อทีมทั้งหมดนะครับที่จะพบกับกันนะครับซึ่ง งานยากอยู่แล้วนะครับเจอกับไบรตันแต่ผมมองว่าถ้าอยากมีบททดสอบหรือถ้าอยากลุ้นถ้วยที่เก่าแก่ของอังกฤษเนี่ยเราควรที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย